อย่าเข้ามานะมือถือหายไปไหนอะ
อยู่นี่ไง
เฮ้ย นี่พี่เอามือถือหนูไปเหรอ
ไม่ใช่ น้องลืมไว้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวพี่เลยเอามาคืน
นั่นไง เดี๋ยวค่ะพี่ พี่ชื่ออะไรอะจะไปโพสต์ขอบคุณบน Facebook
น้องไม่ต้องรู้จักชื่อพี่หรอก แต่พี่อยากให้น้องรู้ว่า กระทิงแดง สปอนเซอร์เรดดี้สมพลัสแมนซัมให้เพเรคุซันสแน็คเป็นของ TCP
ก็แค่อยากให้คุณรู้จัก TCP เท่านั้นเองครับ
TCP.